สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ こんにちはสวัสดียามบ่ายๆเจ้าค่ะ Good afternoon Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยกนิกาก็เมื่อตอนเช้าก็มาเก็บกิ่ง เอ่อ เอามากองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยสวนนี้ก็ตัดกิ่งแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะมาทำการเด็ด ดอกแอปเปิลนะคะเขาเรียกว่าเถงกะนะคะ เลือกช่อแอปเปิลหนึ่งช่อเอาไว้ หนึ่งดอกหรือสองดอกนะคะ เราก็ดูเหตุการณ์ว่ากิ่งนั้นมันดกไหมมันเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตามหลักแล้วต้องเหลือไว้หนึ่งดอกต่อช่อนะคะ นี่เลยค่ะมาชมความงามนะคะ ต้นเนี้ยทำไปได้ครึ่งต้นแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ขึ้นทำข้างบนหรอกเพราะว่า เพราะว่าลมมันแรงมันหนาวเดี๋ยวกระไดมันจะหงายเงิบ มันจะหงายเงิบ ชมวิวไปเลย อย่างต้นเนี้ยเอาข้างบนไม่ดูนะคะ ดูแค่ข้างล่างเนี่ยทำเสร็จเอาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะเนี่ยกับต้นตรงนู้นนะคะสองต้นแล้วก็ต้นน้อยตัวนี้นะคะ เนี่ยทำเสร็จแล้วเลยไม่มีดอกสีสันให้ดูใช่ไหมเพราะมันเหลือ อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเอ่อแต่ข้างบนน่ะยังไม่ทำนะคะ เดี๋ยวรอให้ ลมมันพัดเบาๆก่อนหรือไม่มีลมก่อน เพราะว่ามันหนาวกนิกาหนาว อืม และต้นนี้ก็ทำไปแล้ว แขนหนึ่งแต่เหลือตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำ ก็ ยามว่างค่ะ เพราะว่าพักเอ่อดื่มกาแฟด้วยแล้วก็ ลูกค้าที่มาจากโตเกียวก็เอาขนมปังมาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ Thank you you so much my friend ทำแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าก้านอ่ะเอ่อก้านตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าชิคุมันอะก้านตรงนี้มันยังอ่อนอยู่ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันยังอ่อนอยู่ใช้เราสามารถใช้มือจิกได้แล้วมันก็จะหลุดใช่ไหมคะอืมแต่ว่าถ้าเกิดเวลามันแก่แล้วนะคะเอ่อมันก็จะแข็งค่ะเราใช้มือไม่ได้มันจะเจ็บนะ แต่ว่าถ้าใช้มืออะ ใช้มือหรือใช้นิ้วเราจิกหรือบี้มันออกเนี่ยทีเนี้ยมันเข้าจะเข้าไปฝังตรงนี้มันก็จะเป็นยางนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำวันหนึ่งเออเป็นร้อยลูกเป็นพันๆลูกนะคะ ที่ทำเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเด็ดออกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปเด็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้หลุดไม่เป็นไรเพราะมันอยู่บนคาน ค่ะ เพราะว่าเราไม่เอามันอยู่แล้ว เนี่ยลมลมค่ะ ลมเอยเอาไว้ดอก ถ้ามันดกมากเราก็เอาไว้เอาไว้ดอกเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ให้มันอยู่ดอกเดียวแบบเนี้ย เนี่ยแหละค่ะ อันเนี้ย เราจะเอาเขาไว้ไม่ได้ เพราะว่าเวลามันโตมันจะมาติดตรงตรงคานตรงนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยแหละค่ะ เราก็ทำแบบนี้แหละทำเหมือนกันทำไปทีละแขนค่อยๆทำไปเรื่อยๆ กนิกาก็ทำงานอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวถ้างานยุ่งๆนะคะ เพราะมันมีสิบสวนก็จะมีพนักงานมาช่วยอะไรประมาณเนี้ย เออ เดี๋ยวก็พนักงานเขาก็จะมา หรือว่าถ้าเขายังไม่มาเรา ถ้าเรายุ่งมาก เราก็จะโทรบอกเขาว่างไหมมาไหม พูดถึงพนักงานประจำนะคะ แต่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เออ เนี่ยแหละค่ะ ลมแรงมาก ลมแรงแล้วก็หนาวหนาว เนี่ยก็ไล่ทำไปแบบเนี้ย อืม แล้วทำงานนะกนิกาก็จะใช้สองมือนี่แหละ อืม สองมือเลย เบิ้ลเลย แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you you so much my friend และขอบคุณทุกๆเช้าแล้วก็ทุกเวลานะคะ ที่ทุกคนอ่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจกนิกาค่อยไล่ทำเราจะหมุนไปทางไหนก็ ไปทางเดียว หรือทางไหนก็ได้มาอยู่ที่เราอะไรเงี้ย แต่ว่าทำให้มันเสร็จ <laughs> ทำให้มันเสร็จรอบด้านอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยกนิกาก็ยืนทำของกนิกาไปเรื่อยๆ มันหนาวค่ะ หนาวจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ สวนตรงนู้นก็คือสวน โทนารินะคะ และทีเนี้ย ต้นเนี้ยเราก็ยังทำค้างไว้อยู่เมื่อเช้านี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราทยอยทำ เดี๋ยวกนิกาก็จะมาทำไล่เรียงให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อย่างเงี้ยเราไม่เอานะ ให้มันห่างประมาณ เออจริงๆอะมันห่างประมาณยี่สิบเซน แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะ เออดูด้วยนะคะว่าเราจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เออดูว่าช่อน่ะ กิ่งนี่มันดกไหม มันมีลูกเยอะไหม เออประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย ทีเนี้ย มันไม่มีใบแล้วใช่ไหม กนิกาก็จะมาบอกอีกรอบหนึ่ง ว่า ตอนนี้เขา เขาตอนที่ เออเขาเป็น เขาเป็น เป็นดอกแบบนี้ flower apple นะคะ ตอนนี้เขาเป็นดอกแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาจะแม้แม้กระทั่งว่าเขาจะบานสะพรั่งมาหมดแล้ว สมมุติว่าเขาบานสะพรั่งมาทุกดอกอะ ทีเนี้ยก็ต้องดูว่า คือเขาต้องผสมพันธุ์กัน คือเขาผสมพันธุ์กันอะ ก็เหมือนคนอะมีความสัมพันธ์กันอย่างที่กนิกาบอกอะ เช่นแบบเนี้ย เขาผสมพันธุ์กันใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ย เราก็จะเลือกเขาไว้ หนึ่ง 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 หนึ่งดอก เขาเรียกอะไรอะ หนึ่งดอกหรือหนึ่งหรือสองดอกก็แล้วแต่ เนี่ยเราจะเหลือเขาไว้แบบนี้เนี่ย เขาผสมพันธุ์กัน ทีนี้ เขาผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วทีเนี้ยเขาอะ ก็เหมือนตัวเมียกับตัวผู้เขาผสมพันธุ์กันนะเนาะ สเปิร์มมันฉีดใส่กันเสร็จแล้วทีเนี้ย เออ แล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มตั้งท้อง คือตั้งท้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตั้งท้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นลูกแอปเปิลนะคะ แล้วเขาก็จะมีกลีบ กลีบ กลีบ ห้ากลีบตรงนี้นะคะ เอ่อ เป็นลูกแอปเปิลแล้วมันมองอย่างนี้มันยังเล็กอยู่ยังมองไม่เห็น เพราะว่าเขาจะ เขากำลังอยู่ในครรภ์ของแม่เขาอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเราจะพูดแบบนี้ก็ได้ แล้วเขาก็จะห่อ ห่อ ห่อจนปิดมิดเกสรตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเขาตั้งท้องแล้ว อืม เขาตั้ง เขาตั้งท้องแล้วนะคะ คือเขามี เขาเป็นอากจัง เป็นอากจังแปลว่าทารกแล้วนะคะ สนุกมากเดี๋ยวกรรณิกาจะพูดอีกเนาะมันหนาวเอาไว้มีเวลาว่างๆอธิบายแบบนิ่มๆอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ลูกไหนจะสมบูรณ์แต่เราเอาไว้สองลูกก่อนแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะหุ้ม อุ้มท้องนะคะนั่นแหละแล้วเขาก็จะเป็นอาคาจังเลยค่ะเป็นลูกแอปเปิลเลยค่ะนี่เขา นี่สวยไหมขอบคุณนะคะ Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ลมแรงมากลมแรงมาก bye bye 毎日愛していますรักรักทุกวันเลย